ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 167 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้ทำ high ต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำสามารถเบรกกรอบแนวต้านบริเวณ 1,810 ขึ้นมาได้ โดยเมื่อคืนนี้นะครับขึ้นไปทำ high ถึงบริเวณ 1830 นะครับ แต่เช้านี้ก็เริ่มมีอาการย่อให้เห็นนะราคามากระพริบอยู่แถวๆ 1827 แล้ว ดังนั้นใครที่รอเข้าซื้ออยู่ก็สามารถหาจังหวะเข้าซื้อตามแนวรับได้นะครับโดยประเด็นข่าวในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวบวกเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ นั่นคือเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวเลข GDP ของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยร่วงลงต่อเนื่องมาเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยจะยังนิ่งๆอยู่ แต่ก็ส่งผลให้ราคาทองคำขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับ Aurora เช้านี้เราให้แนวต้านไว้ที่ 1835 ถึง 1840 แนวรับที่ 1815 ถึง 1805 Stop Loss เมื่อหลุด 1805 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ